สวัสดีครับ ผมดอทครับจากดีพรรณรัตน์ หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับ ก็ อันนี้คือ Nissan Juke นะ รถ ที่เหมือนอวกาศมากๆเลยนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นโฉมแรกนะครับ ใจผมเนี่ยผมชอบโฉมที่สองมากที่มันจะมีเนี่ย ตวัดขึ้นมาอีกนะฮะ อันนี้คือโฉมแรกนะครับ แต่ว่าความเป็นโฉมแรกของเขาเนี่ยเขาได้ปี สองพันสิบห้า เลย นะฮะ แล้วก็ไฟด้านหน้าเนี่ยตรงนี้ เป็นการแต่งเป็นไฟวงแหวนมาสองด้านเลยนะครับ แล้วก็ ไฟด้านล่างสุดนะฮะชั้นที่สามเนี่ย นะครับ สภาพก็ยังดีอยู่ อันนี้เป็นงานเดิมๆเลยนะครับ ไม่ได้มีการตกแต่งใดๆทั้งสิ้นนะฮะ แล้วก็บางคนอาจจะงงว่าอ้าวแล้วเวลาไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาล่ะ เขาจะอยู่ตรงไหน เขาจะอยู่ด้านบนเลยนะครับ ซึ่ง ตอนรถ Nissan Juke ออกมาแรกๆเนี่ย เป็นรถที่ เขาโดนขนานนามว่าเป็นรถของแบบว่าไฮโซหน่อย นะของลูกคนรวยที่เอาไว้เที่ยวผับเที่ยวบาร์นะ เพราะมีขนาดเล็กกระทัดรัดดับ แล้วก็มีรูปทรงที่แปลกแล้วอีกอย่างหนึ่งนะฮะ จุดสำคัญเลยขอข้ามมาให้ดูตรงนี้หน่อยนะ ก็คือความบ้าคลั่งที่ปกติรถสี่ห้าประตูต้องอย่างนี้ใช่ไหมแต่เขามาเปิดตรงนี้นะครับ เรียกได้ว่าเขาอาจจะเป็นต้นแบบเลยก็ได้สำหรับ มือเปิดแบบนี้นะฮะ แล้ว เวลาคนมองเนี่ยให้ความรู้สึกถึงว่าเฮ้ยเรากำลังขับรถสปอร์ตอยู่ นะฮะโอเค อันนี้ต่อไปนะผมว่าทุกคนต้องสงสัยแน่นอนคือ กระจกทำไมต้องเป็นสีแบบนี้ ตอนแรกเนี่ยใจผมคิดว่าเฮ้ยกระจกเขาหักแล้วเขาคงซื้อแบบว่าของมือสองมาใส่แบบว่าใส่ชั่วคราวหรือว่าไม่มีเงินก็เลยซื้อของมือสอง ที่แบบว่าแย่ๆเลยมาใส่แล้วทำสีเปล่าไม่ใช่ หนึ่งสองสาม สามชิ้นเนี่ยแดงหมดนะฮะ เขาจงใจแต่งออกมานะครับให้เป็นแบบนี้ทำให้ผมนึกถึง บี เอ็ม อ่ะ บี เอ็ม เอ็ม สาม ที่ชุดแต่งที่ออกเป็นสี candy อ่ะในสมัยก่อนสมัยผมเด็กๆยังมีหนังสือรถเลย ถูกตาถูกใจคันนั้นมากเป็น บี เอ็ม เอ็ม สาม นะครับเขาแต่งแบบว่าโลโก้นะครับกระจกอะไรอย่างเงี้ยแม้กระทั่งล้อดับห้าก้านอ่ะ นะฮะก็ยังเป็นสีแต่ว่าสีเนี่ยจะจะแดงกว่านี้เป็นแดงลูกกวาดอะครับตอนนั้นทำให้ผมนึกถึงคันนั้นเลยนะฮะโอเคเราไปดูกันต่อนะฮะเดี๋ยวผมจะพาดูสภาพด้านในนะ ใครที่คิดว่าเราเนี่ยควรจะต้องมีรถสักคันไว้ใช้เพื่อรับส่งลูกแล้วเพราะว่า สามีเนี่ย หรือว่าภรรยาเนี่ยไปทำงานนะฮะแต่ว่าเรามีลูกเราต้องแบ่งเบาภาระเรื่องลูกใช่ปะแต่เราจะไปออกรถป้ายแดงที่ผ่อนเป็นหมื่นผ่อนแปดเก้าพันเนี่ย เศรษฐกิจแบบนี้เราก็ยังไม่ไหว นะครับ คันนี้ผ่อนอยู่ หกพันแปดสิบสี่ งวด นะฮะผมว่าหลายบ้านเนี่ยไหวไหวแน่นอนนะครับ เงินเดือนสุทธิเลยนะฮะหรือหารายได้ให้ได้ หมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนเนี่ยหรือว่าไม่ต้องสนใจเรื่องเงินเดือนและไม่ต้องสนใจสิ่งที่ผมแนะนำแต่ไปสนใจว่าไฟแนนซ์จะให้ผ่านไหมเอามา หมื่นสองพัน นะครับจบเลยนะฮะเงินเดือน หมื่นสองพัน นะฮะ เราไม่มีเงินดาวอ่ะเราต้องเก็บเงินดาวไว้นะฮะไว้เป็นค่าใช้จ่ายในบ้านไว้เป็นค่านู่นค่านี่ ผ่อนบัตรเครดิต ดี สี่ถึงห้า เดือนหกเดือนคุณก็สามารถฟรีดาวได้แล้ว เครดิตไม่ถึงเหรอต้องดาวสักนิดสักหน่อยเหรอแต่คุณไม่มีเงินพอใช่ปะ ผมยินดีลดราคาเงินดาวให้ นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าคุณผมไม่อยากจะพูดอย่างนี้เลยแต่ว่ามีลูกค้าที่ซื้อนาวาร่าไปเป็นเด็กอายุยี่สิบกว่านะฮะเขาผ่อนเงินดาวให้เต็นท์ผมดีมากแต่ก็มีหลายคนที่เวลาผมให้ผ่อนเงินดาวเนี่ยแล้วทำผมเจ็บแสบเลยหนีไปก็เยอะอะไรอย่างเงี้ย นะครับบางคนเนี่ยโอ้โหดับออกรถแล้ว ไม่เคยส่งสักงวด นะฮะซึ่งเป็นอะไรที่แบบว่าสงสารเครดิตตัวเองมาก นะครับออกไปเนี่ยงวดแรกก็ไม่ส่งแล้วอย่างเงี้ยนะ สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้ก็คือถ้าใครมีเงินดาวไม่มากเนี่ย นะครับ ไม่ครบในวันออกรถเนี่ยขอผมขออนุญาตดูเป็นเคสเคสไป นะฮะเดี๋ยวผมจะลดราคาเงินดาวให้นะครับหรือว่าคุณมี เท่าไหร่เนี่ยเอามาก่อนนะครับแล้วเดือนถัดไปค่อยให้ผมครบก็ได้หรือว่าอีกสิบวันค่อยให้ก็ได้ซึ่งระบบนี้หลายๆที่ไม่มีแน่นอนแต่แต่ผม ผมรู้สึกว่าอยากจะแบ่งปันกันอะนะ ก็ถ้าผมให้ใจคุณขนาดนี้ก็อยากให้คุณแบบว่าเฮ้ย กลับมาให้ผมหน่อยนะครับโอเคต่อนะครับมาดูแผงประตูกัน สภาพดีนะครับ อันนี้เป็นโครเมียมนะฮะแล้วก็ไม่มีลอกกระจกไฟฟ้าไม่มีแตกหักเลยนะ ตรงนี้ไม่มีขาดนะลำโพงไม่มีทะลุ แอร์ไม่มีหักนะครับฟรีฟังก์ชันอยู่ครบนะแล้วก็อันนี้สำหรับพับกระจกมองข้างอันนี้ปรับเลนกระจกนะฮะวิธีใช้ก็คือบิดไปด้านนี้ใช่ไหมด้านขวาแล้วคุณก็ปรับตรงนี้เอานะ ด้านซ้ายปรับตรงนี้เอานะตรงกลางก็ไม่มีอะไรนะไม่มีไม่ได้ไม่ได้มีผลอะไรเลยจะปรับตรงนี้ก็ได้ส่วนตรงนี้พับกระจกมองข้างเอานะครับฝนตกนะฮะทุกคนตอนนี้ฝนตกถ้าเสียงเข้าก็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 คือเสียงเข้านะครับอย่างนั้นนะฮะ ก็นะ ไฟติดหมดนะครับ ข้างในอาจจะมืดใช่ครับ นะครับเห็นอยู่นะแล้วก็กระจกเนี่ยอยู่ครบหมดเลยนะครับผมไม่อยากจะแบบว่า เอ่อเอามันข้ามไปอ่ะพอคุณเปิดมาแล้วเห็นมันร้าวอย่างเงี้ยมันอาจจะนิดหน่อยนะแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งเริ่มไม่นิดแล้ว ไม่ได้หมายถึงนี่นะหมายถึงฝนนะดับมาฝั่งนี้ก็ได้น้อง มาฝั่งนี้ก็ได้ โอเคนะ นะครับก็ อันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะ เอ่อแม่บ้านนะครับหรือคนเพิ่งเริ่มขับรถเนี่ยก็สามารถขับได้ง่ายนะครับสบายๆนะครับแล้วก็อันนี้จอเนี่ยสภาพใหม่เลยนะของใหม่ของใหม่นะครับของใหม่แล้วก็พวกแอร์นะครับพวกปุ่มต่างๆเนี่ยสภาพดีหมดช่องแอร์โซนนี้นะครับ สภาพดีไฟฉุกเฉินแทบไม่ได้กดเลยเพราะรถคันนี้แม่งไม่เคยพังเลยเข้าศูนย์ตลอดนะครับแล้วก็มีสิ่งที่หายไปก็คือที่จุดบุหรี่หายไปนะครับตรงนี้ อันนี้สภาพดีดีดี เกียร์อะไรเนี่ยหนังยังพร้อมหมดเลยนะฮะไม่มีฉีกขาดนะฮะพลาสติกไม่มีแตกหักตรงนี้ก็สภาพดีนะครับแล้วก็ที่วางแก้วเนี่ยเอ่อทุกคนผมอยากให้ทุกคนมาดูหน่อยอันนี้คือที่อันนี้คือ คืออะไรที่สภาพดีมากคุณเคยกินน้ำอเมซอนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเวลาคุณใส่เงี้ยชาอะไรอย่างเงี้ยบางครั้งเนี่ยน้ำชาเนี่ยนะคุณดูดไปเนี่ยมันดันหกแล้วคุณไม่เช็ดมันจะเกิดคราบนะครับซึ่งบางคนเนี่ยพอผ่านไปเป็นเดือนสองเดือนเนี่ยไปเช็ดเนี่ยบางครั้งออกนิดเดียวหรือบางครั้งไม่ออกก็มีนะแต่คันนี้เนี่ยกิฟเลยอะดูดิ กิฟเลยเบรกมือก็กิฟแล้วก็ เบาะเนี่ยผมชอบมากมันเหมือนว่ายกระดับรถอะ เขามีโลโก้จุกอย่างเงี้ย แล้วเบาะเนี่ย เดิมๆจากโรงงานปีกอะไรเนี่ยไม่มีล้มเลยนะครับ แล้วก็อ่าอันนี้ใช้งานได้นะไม่มีแตกหัก นะครับโอเคนะเดี๋ยวเราจะไปดูด้านหลังกันนะครับอันนี้คลิปเต็มเนี่ยผมจะใส่ยับกว่านี้นะอันนี้ให้ดูเป็นน้ำจิ้มนะอย่าลืมนะผ่อน หกพัน นะผ่อน หกพัน เท่านั้น แล้วคุณไม่จำเป็นต้องใช้เงินดาวแต่ถ้าคุณเนี่ยอุตส่าห์เก็บเงินดาวมาแล้วเนี่ย คุณเอามาจ่ายเถอะอย่างน้อยจ่ายเป็นค่าประกันก็ได้ไม่ต้องจัดเผื่อประกันก็ได้เอามาจ่ายหน่อยให้รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นจิตจิตวิทยานะถ้าเราได้เสียเงินอะไรสักนิดนึงเนี่ยคุณจะรักษารถมากขึ้นมากแล้วมันจะเป็นความภูมิใจว่าแบบว่าเฮ้ย กูเก็บเงินมาแทบตายเว้ยทำงานแม่งหนักชิบหายเลยว่ะแล้วกูก็ได้ของชิ้นนี้มานะครับแต่ถ้าคุณบอกว่าไม่ผมไม่อยากออกสักบาทแต่ผมเครดิตดีก็จัดแค่นั้นแหละนะครับ โอเค เบาะหนังด้านหลังไม่มีขาดดำเมี่ยมกล้องก็จับความดำความเงาของเบาะตัวนี้ไม่ได้ นะฮะคุณต้องมาดูตัวจริงเท่านั้นนะครับแล้วก็ตรงนี้ไม่มีห้อยเลยนะครับไม่มีห้อย เพดานก็สวยมากไม่มีห้อยเหมือนกันนะแล้วก็รถคันนี้ใครที่เป็นคนขับรถเร็วเนี่ยต้องระวังเลยคันนี้ ออกตัวเนี่ยเร็วมากนะครับคันเร่งเนี่ยคันเร่งไวมากไวจนผมผมชอบทรงชอบทุกอย่างนะแต่ผมไม่ชอบคันเร่งตรงที่คันเร่งไวเกินสำหรับคันนี้นะ นะครับแล้วก็ มีพวกเบรกอะไรอย่างนี้จัดการให้เรียบร้อยแล้วไม่ต้องกังวล นะครับเบาะทั้งสองด้านเนี่ยด้านที่ผมนั่งด้วยก็ไม่มีขาดนะครับแล้วก็ขอเตือนเรื่องเครดิตหน่อย สำหรับใครที่ไม่มีเงินนะ ไม่มีเงินที่แบบว่าเงินเดือนที่แบบว่าตรงวันที่ต่อเดือนเนี่ย ขออนุญาตสมมุติคุณบอกกับไฟแนนซ์ว่าวันที่สิบเนี่ย ผมจะส่งงวดรถคันนี้ แต่คุณเลื่อนไปวันที่ สิบสอง สิบสาม เนี่ย มันไม่เป็นไรมันอยู่ภายในเดือน แต่ผมไม่อยากให้คุณทำอย่างนั้นเลย เพราะว่าบางครั้งเนี่ยสัญญาไฟแนนซ์เนี่ยเขาอาจจะเปลี่ยนหรือเขาอาจจะอะไรได้ โดยที่คุณไม่ตรวจสอบเวลาเขาส่งมาให้เนี่ย พยายามอย่าส่งพลาดนะฮะ คือส่งภายในเดือนอ่ะดีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเราส่งเป๊ะๆเนี่ย อย่างเช่น ส่งวันที่สิบเลยนะครับ หรือส่งก่อนหน้านั้นก่อนวันที่สิบได้เนี่ยจะดีมาก แต่ถ้า late จริงๆเนี่ย ก็อย่าเกิน สิบสอง สิบสาม นะครับ หรือว่าเดือนถัดไปเนี่ย คุณอาจจะเฮ้ยวันที่สิบเงินยังไม่ออก ออกวันที่สิบห้าก็ไม่มีปัญหาก็ส่งวันที่สิบห้า แต่ถ้าเดือนต่อไปเนี่ย เงินคุณออกก่อนหน้าก่อนวันที่สิบเนี่ยอยากจะให้ส่งเลยนะครับ คือเดือนไหน late เนี่ยช่างแม่ง แต่ถ้าเดือนไหนไม่ late เนี่ยแล้วมาก่อนเนี่ยอยากให้คุณส่งหน่อย เพราะว่ามันเกี่ยวกับเครดิตของคุณนะครับ คุณจะได้ไม่ต้องไปไปเสีย เวลาอยากจะกู้บ้านใช่ไหมอยากจะกู้เงินไปลงทุนธุรกิจใหม่ๆเนี่ย คุณจะได้มีเครดิตที่ดีนะครับ แต่ว่าถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยผมขอส่ง late สองสามเดือนได้ไหม แต่ส่งรวดเดียว ห้าหกงวดเงี้ยดับ ยังไงเครดิตก็เสียอยู่ดี ไม่มีทางไปอ้างเลยว่าเฮ้ยผมส่ง late นะ แต่ผมส่งทีนึงเนี่ยห้าหกงวดเลยนะ ยังไงก็ไม่ได้นะดับ ยังไงก็ขึ้นว่าล่าช้าติดแบ็คอยู่ดีนะครับ อย่าไปเชื่อที่เขาบอกว่าเฮ้ยพี่ไหนๆพี่ส่งช้าแล้วพี่ส่งแม่งเลยสิบงวดเลย ไม่มีผลอะไรทั้งนั้นนะครับ นอกมีผลอย่างเดียวคือ คุณไปปิดเลยอ่ะ คุณล่าช้ามาสามเดือนแล้วใช่ปะอย่างน้อยคุณไปปิดเลยโอเค อย่างเงี้ย คุณยังได้คุณยังมีสิทธิ์แบบว่าไปทำธุรกรรมอื่นได้ถึงแม้จะไม่ได้ทำธุรกรรมครบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ก็เตือนกันไว้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่องรถที่จะถูกยึดเนี่ยนะฮะรถมอไซค์รถยนต์เนี่ยเออเอารถไปคืนแล้วเรื่องจบเนี่ยไม่แนะนำเลยนะ อยากให้ไปหาเต็นท์นะครับ ไม่ต้องเต็นท์ผมก็ได้เต็นท์ที่ไว้ใจได้ไปขายให้เขานะครับ หรือว่ามั่นใจผมก็มาหาผมได้นะฮะเพราะว่าผมไม่รับรองเลยว่าคุณคืนรถไปแล้วเนี่ย คุณจะซื้อรถต่อได้หรือไม่นะครับ คุณอาจจะซื้อได้แต่ในนามคนอื่นหรือเปล่า คุณซื้อได้นะครับ แต่คุณต้องดาวสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ คุณซื้อได้นะฮะ แต่ว่าคุณมีค่าเบี้ยบ้ายรายทางที่เรามีแล้วเราจะปล่อยให้รถคันเก่าถูกยึดทำไมอะนะฮะ เชื่อผมเหอะ บัตรเครดิตก็เหมือนกัน ติด สองสามพัน นะ คุณก็ไม่มีสิทธิ์ซื้อรถได้แล้ว คุณก็ติดแบ็คลิสต์ได้นะครับ ไปดูข้างหลังต่อ ยอดนิยมเลย อาชีพเกษตรกร ทำยังไงอ่ะซื้อรถได้ไหมซื้อได้ดิเขาดูยังไงในเมื่อคุณไม่ได้เงินเป็นเดือนเขาดูรายปีดูผลผลิตของคุณแล้วก็สมุดเล่มเขียวหลังๆเนี่ยบางไฟแนนซ์ไม่สนสมุดเล่มเขียวไม่สนแม้กระทั่งว่าที่นา ต้องเป็นของคุณเองแต่ถ้าคุณเช่า แล้วคุณมีหลักฐานว่าคุณเนี่ยมีรูปนะครับในการเก็บเกี่ยวคุณมีเงินเดินบัญชี นะครับ คุณมีสัญญาการเช่าที่เนี่ยแค่นี้คุณก็เป็นเจ้าของรถได้แล้วนะครับ สงสัยอ่ะโทรมาดิ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า หก แปด เคมอนรัตน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า แปด ห้า พี่พันธ์ดีพนรัตน์ หนึ่ง เก้า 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 คุณอายเหรอ add ไลน์มาดิ at sign ดับเบิลยู จี วาย ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ ดี อย่าลืมเติม at sign ด้านหน้าด้วย Facebook ดีเว้นวรรคพันรัตน์นะครับแล้วก็มาลองขับได้ที่รามคำแหงหนึ่งร้อยหกสิบสี่ริมถนนใหญ่ติดปั๊ม พี ที นะฮะ คันนี้เนี่ย ถือว่าเป็นรถที่น่าใช้มากนะครับเอาไปอยู่ต่างจังหวัดก็ดีไปเข้าสวนเข้าไร่ลงนานะครับได้หมดเลยไปลากรถเข้าเปลือกอะไรก็ได้นะครับเมื่อก่อนผมอาจจะฮาตอนนั้นต่อแต่ตอนนี้ผมไม่ฮาแล้วเพราะว่ามีคนเอาไปทำจริงนะมีคนเอารถเบนซ์ C Class นะครับ ไปลงนามาแล้วนะครับเพื่อไปทำกิจการของเขาแล้วมันก็ทำให้เขาไปได้ดี นะฮะ โอเคอันนี้คือกล้องหลังมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นะ ไปดู body กันต่อก่อนที่เราจะ ย้ายไปคันอื่นนะครับ อันนี้เป็นสีขาวด้วยนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมเห็นว่าลูกค้าของผมเยอะมากเลยที่ทำเกี่ยวกับ รับเหมาก่อสร้างอย่าลืมนะครับ ไม่จำเป็นต้องซื้อกับผมแต่คุณไปซื้อรถที่ไหนเนี่ยอย่าลืม นะครับว่าคุณต้องมีสัญญา การทำงานการทำบ้านการ ปูพื้นการอะไรหลายๆอย่างที่คุณ เป็นผู้รับเหมาอ่ะ ควรจะคุยกับเจ้าของงานเจ้าของบ้านว่าผมขอทำสัญญาหน่อย อย่างน้อยไม่ได้เกี่ยวกับรถยนต์อย่างเดียว ถ้าคุณจะไปกู้เงินที่ไหนเนี่ยมันจะได้ง่ายไงเพราะว่าคุณมีหลักฐานว่าเฮ้ย คุณมีสัญญาอยู่ไซต์ตรงนี้นะฮะกี่เดือนกี่เดือนนะครับไม่ใช่ว่าทำเปล่าๆไปนะฮะบอกว่าเจ้าของบ้านเชื่อใจทำกันมาหลายปีแล้วถ้าเขาเชื่อใจเขาต้องมีสัญญาให้คุณดิเพราะว่าสัญญาหมายถึงอะไรวะหมายถึงอนาคตที่จะทำให้คุณไป กู้เงินได้ที่จะมาลงทุนในธุรกิจได้มากขึ้น สัญญาจะทำให้คุณสามารถมีรถกระบะคันหนึ่งได้นะฮะเพื่อที่จะได้ขนของไปรับงานได้เยอะขึ้น เจ้านายคุณก็ต้องทำให้ด้วยถ้าเขาอยากให้คุณมีอนาคตจริงไม่ใช่ว่าเฮ้ยหวังดีหวังดีให้แต่เงินให้แต่เงินบางครั้งเงินสดอ่ะมันเป็นเหมือนโซ่ล่ามคุณให้อยู่กับเขานะ แต่ถ้าเขาหวังดีคุณจริงๆมันต้องเป็นสัญญาเด สัญญาการทำงานสัญญา สำหรับว่าเอ้ยทำบ้าน สัญญาปูพื้นสัญญาทำนู่นทำนี่หรือว่าออกหนังสือรับรองเงินเดือนให้คุณได้นั่นคือใบอนาคตของคุณต่อให้เขาให้เงินคุณเดือนละแสนเนี่ยมันก็เทียบกับ สัญญาการจ้างงานนะใบรับรองเงินเดือนสลิปเงินเดือนหรือว่าเวลาคุณต้องการไปกู้เงินเวลาต้องการออกรถเนี่ยเขายินดีทำเอกสารให้คุณเนี่ย ถ้าเขาทำอย่างนี้ให้คุณนะคุณเลือกแบบนี้ดีกว่าไปเลือกเงินเดือนแสนหนึ่งนะเพราะว่าอันนี้มันคืออนาคตจริงมันจะทำให้คุณแบบไปไกลได้กว่านี้มันจะทำให้เงินแสนหนึ่งเนี่ยเป็นแค่เศษเงินเพราะคุณกำลังจะได้ไป ไปมีอนาคตข้างหน้าอีกผมไม่รู้จะอธิบายให้คุณฟังยังไงแต่ว่าอยากให้ผู้รับเหมาทุกคนเนี่ย จำไว้เลยต้องมีสัญญาไม่ว่าคุณจะไปรับงานที่ไหนเพราะผมเห็นหลายรายแล้วโอ้โหได้เงินมาเยอะแต่สุดท้ายถามหาสัญญาไม่มี เจ้าของบ้านเชื่อใจไว้ใจทำกันมา สิบถึงยี่สิบ ปี พอไปขอสัญญาเขาไม่ทำให้ เขากลัวโดนผูกมัดเหรอเขากลัวอะไรเปล่า ขอหนังสือรับรอง ตำแหน่งรับรองเงินเดือนจากเจ้านายเจ้านายรักอยู่ด้วยกันมาสี่สิบปีไม่ยอมทำให้อ้างว่าไม่อยากให้ ลูกน้องเป็นหนี้เหรอเปล่าลูกน้องไม่ได้เป็นหนี้ ลูกน้องแค่กำลังมีอนาคตมีรถแล้วสามารถรับงานข้างนอกได้ เขาล่ามคุณไว้เปล่า ขอโทษนะที่ผมต้องพูดบ้าๆแบบนี้ นะครับแล้วก็สำหรับคันนี้ราคา สามแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาท นะครับสามสามเจ็ดคุณมาเอาไปเลยคุณมีรถเก่าที่บ้านไม่ได้ใช้เหรอคุณเอามาแลกดิแต่ขอให้คันนั้นส่งต่อให้ลูกค้าของผมเนี่ย เขาได้ใช้ได้จริงนะเขาใช้งานได้นะไม่ใช่ว่าลากมาหรือว่าผมต้องไปดูที่อู่นะครับ สำหรับวันนี้ก็ ประมาณนี้คันนี้ เดี๋ยวเราจะมีคันต่อไปอีกนะครับแต่ว่าเปลี่ยนใจแล้วฝนตกยังไม่ให้ดูตอนนี้รอรอบหน้าแล้วกันวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับสวัสดีครับ